สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนมากินข้าวนำกันจ้ากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันข้าวแลงกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ข้าวเหนียวร้อนร้อน อยู่กันสองคนกับพ่อใหญ่ติ่งนะจ๊ะแต่เรายังบ่ทันกิน กินบ่อ้วน เขากินก่อนเลยกะซั้นหิวข้าว กับ นี่ พ่อใหญ่ติ่งเลาไปเด็ดผักขามาแกล้มตำบักหุ่งน่ะนะ อุ้ยแบบ น้ำลายแตก มาพี่น้อง นี่กินกับข้าวเหนียว นั่นล่ะเวลาเขาอัด
มันบ่เป็นหยัง
มันบ่เป็นตาเบิ่ง
เป็นหยังตัวดิ
ไปเล่นข้างนอกก็ได้ไป มา ขออนุญาตใส่ช้อนนะคะ เพราะว่า กินปลาแดกมันสิติดมือว่าซั่น <laughs> ซดน้ำนำนะ ใส่มือ แบบแซ่บแล้วพี่น้องตำใส่หมักพริกแห้ง อื้อหือ ยอดผักขาอ่อนๆ ตำใส่มะเขือเขือนำพี่น้อง กินข้าวแลงจ้าข้าวแลงกับตำบักหุ่ง ข้าวเย็นก็ติดมือ <laughs> ติดมือ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกัน ยอดผักขาแล้วก็ยอดผักกระถิน แกล้มตำบักหุ่ง เผ็ดๆ คือส่ำนี้ก็อิ่มคือกันพี่น้อง แซ่บ เผ็ดเด็ดใจ อื้อหือ กินกับยอดผักขาแฮ่งหอม ตำบักหุ่งเนี่ยกินกับอิหยังก็แซ่บแซ่บ ว้าว เผ็ด ใส่บักหุ่งจัก เอ้ย ใส่บักพริกจักเม็ดนะ 3-4 เม็ดหนึ่ง เอามา เข้ากล้อง เขาเจ้าเบิ่งหลายนะ เข้ากล้องมาเลยล่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อนบ่ เว้อ
ฮ้อนนิดนึงก็สิเผ็ด มันต้องตักซด คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ อะ มา
อยากเห็นกินสม กินทิ้งกินถ่วงเนี่ย
อันหนาละล้อให้เขาเจ้าเห็นนำนะ แล้วกินเป็นจะแสบก็ยังไงพี่น้อง เผ็ด <laughs> กินแต่สามเดียวคำเผ็ด
เหรอข้าว
ว่างล่างอะว่างอย่างเงี้ย ข้าวเย็นติดมือ
เขากินข้าวเย็นหน่อยจังอินไง
เบ้ย เกี่ยวกันบ่พี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเนาะ
เอ็นยังไง
จังบ่ขี้คร้าน
สดเอาเลย ต้องกินข้าวนำเด้อพี่น้องค่ะกินเผ็ดท้องว่างๆนี่แซ่บท้องค่ะเด้อ อันนี้ผัก ยอดกฐิน
อันนี้ก็ขา
ผักขามันสิกินแห้งกว่ายอดกฐินเนาะ เสียงหย่ำ แซ่บบ่ เผ็ด ข้าวเหนียวฮ้อนๆแห้งเผ็ด ตาย มีอีปูหน้าดีแห้งแซ่บเนาะอีปูดองเนาะ ตำใส่มะเขือคืนนำ
มามามา
เขือตอแหลบ่เขาเอิ้นเขือหยังเกาะ
ก็คืน
เออสีเหลืองๆอะแหม แซ่บอยู่จ้ามามามา ได้ยินเสียงมันยังกิน ข้าวเหนียวจนสิเบิดกล่องอะแซ่บบ่แซ่บ
มามา
จนสิเบิดกล่อง
กินกับผักขาสดๆยังแซ่บเด้อพี่น้อง
แม่น ผักขากับผัก อัน กระถินอ่อน ยอดกระถินอ่อน อย่างเทิง สดเอา แต่มันสิแสบ แสบมือ เผ็ด เผ็ดแฮง
ผักขา เก็บมาตั้งต้นสดๆเลย มื้อแลงอันคนข้างๆนอนมิ้นปากก็ซ่างมันเขาว่า <laughs> ทีมพ่อบ้านใจกล้าเด้อครับเด้อ
เผ็ดหลายก็เริ่มแสบท้องเนาะ กินข้าวนำเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่แสบท้อง
เข้ากันครับ
อ้าย เผ็ด แซ่บ
มา มา
โอ้ แซ่บ ใส่บักพริกจักหน่อย
ใส่ 5 เม็ด
ใส่บักพริกแห้ง 5 เม็ดแบบเผ็ด
ยอดผักขา มันแล้งมันบ่ค่อยมี
ผักขานี่พ่อใหญ่ติมละมักมัก ผักขากับ เนี่ย
เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพาตำมะเขือคืนสู่กิน
ข้าวจนสิเบิดกล่องแล้วดู เบิดกล่องนี่เลยพี่น้อง
พอละ
แซ่บบ่แซ่บ เอาพอละ เอาไม้มา มันสิเอาไม้ไปนำ มาจ้า เผ็ดจนแสบท้อง เผ็ดแบบอีหลี สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามนำเด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้ำฝนแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ กินให้เบิดก่อน เสียดาย ข้าวเบิดกล่องแบบแซ่บ พ่อใหญ่ติ่งลาวตำให้กิน ฝีมือพ่อใหญ่ติ่ง ไป เดี๋ยวทำนี่พี่น้อง กินมันเบิด ขอกินน้ำก่อน เผ็ดแฮง โอ้โห เผ็ดแต่ใจ เผ็ดหลายก็เริ่มจะแสบท้องแล้วพี่น้อง เพราะว่าหิว เลิกงานมาก็หิวจั่งซี้นะ ก็เลยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งว่าสิตำกิน ตอนแรกว่าสิตำกินธรรมดานี่แหละ บัดนี้ท้องมันว่าง ก็ย้านแสบท้องนี่ ขนาดกินข้าวเหนียวนำอะ ก็ยังแบบแสบท้องอะ มันเผ็ดอะนะพี่น้อง <laughs> เหลือข้าวเหนียวอีกหน่อยหนึ่ง กินเบิดบ่น้อ กินให้เบิดเสียดายข้าว ยอดกฐินอ่อนๆ แซ่บแซ่บ ตำแบบบ่ได้หวาน บ่ได้หวานแฮง บ่ได้เผ็ดแฮง ขออภัยพี่น้อง เผ็ด ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำฝนนำเด้อจ้า ช่องนี้ก็บ่ได้มีสาระอิหยัง แล้วแต่สิถ่ายลงหั้นนะ เบิดละพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวกล่องหน่อย เบิดกระติบล่ะ กินน้ำความเผ็ด สวัสดีค่ะ คุณพึ่ง สวัสดีเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> ขอบคุณหัวใจนะคะ กินตำบักหุ่ง หิวข้าวไหม เลิกงาน เลิกงานมาจั่งซี้นะ แบบหิวข้าวแฮง ก็เลยมีตำบักหุ่ง ก็เลยมาตำบักหุ่งนั่นนะ บัดนี้พอดีอยู่บ้านบ่มีตู้เย็น เพราะว่าตู้เย็นมันพังนะคะ น้ำฝนก็เลยต้องแบบว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องกินเลยพี่น้อง มันก็บ่เบิดดอก เพราะว่ามันเผ็ดแฮง กินเบิดนี่แบบกระเพาะเฮาสิบ่ไหวนะคะ สงสารกระเพาะ กินน้ำก่อนตอนนี้ โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ อันอยู่ในกล่องมันอาจจะผู้ดีแน่ เพราะว่ามันมีฟิลเตอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้นะฝนใช้กล่องสดของ YouTube นะคะ มันบ่ได้มีฟิลเตอร์แล้วจ้ะ มันอาจจะเป็นนำกล่องนำบ่จัก น้ำฝนก็บ่เข้าใจ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามน้ำฝนหน่อยเด้อค่ะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะ หน้าช่องของน้ำฝนนะคะ จะมีอยู่สองช่องนะคะ จะเป็นช่องความรู้นะคะ แล้วก็ช่องนี้ก็คือเป็นช่องไลฟ์สไตล์นะคะ โอ๊ย ขอกินน้ำก่อนนะพี่น้อง เผ็ดแฮง โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในแชทด้วยเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ อุ้ยเผ็ดมากเลยพี่น้อง เผ็ดแบบน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะ <laughs> ภาษีลงไหล ไปจากหน้าที่ละเนาะ18อุ้ยเผ็ด พี่น้อง คนจะจริงแล้วก็เห็ดบาปข่อยแท้ ก็ตำมาพริกหาเม็ดไหม แต่ว่า แบบเผ็ดเลยนะพริกแห้งไหม ก็ตำมาพริกหาเม็ด แต่ว่าถ้าคนบ่กินเผ็ดก็ใส่สัก2 เม็ดก็ดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้น้ำฝนขอลงไหลก่อนนะจ๊ะแล้วน้ำฝนสิไปเก็บถ้วยจานก่อนเด้อเดี๋ยวน้ำฝนจะมาไหลใหม่เทื่อหน้านะจ๊ะเด้อฝากกดติดตามน้ำฝนนำเด้อจ้า สำหรับไลฟ์นี้ก็น้ำฝนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า